เออลุงแดงซ่อมอุ้ยแล้วขาลุงแดงออกมาจากเสาอันนี้ลูกเราจะรู้ไหมเนี่ย ลูกเราไม่รู้หรอกลูกเราดูทีวีอยู่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ Not So Berry Legacy Challenge ใน Generation ที่ หก สีส้มกับใจแอนเบอรี่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันจริง ๆ จังๆเนี่ย ขอทบทวนกฎกติกาของสีส้มหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้อ่านมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ทำให้ลืมนิดๆหน่อยๆว่าจะต้องทำอะไรให้สำเร็จบ้าง ใจแอนจะต้องเลเวลเต็มใน skill baking แล้วก็ charisma นะคะ ซึ่งยังไม่มีอะไรเต็มเลย แล้วใจแอนเนี่ยจะต้องได้เลเวลสูงสุดในหน้าที่การงาน แล้วก็ทำ aspiration ให้สำเร็จด้วย ในช่วงวัยหนุ่มสาวนะคะ วัย young adult จะต้องอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่มีอุปนิสัยพื้นที่ needs ที แอล ซี ซึ่งอันนี้เรากำลังทำกันอยู่ ใจแอนจะต้องมีฝาแฝดและจะต้องเป็นแฝดแค่ สอง คนนี้เท่านั้นข้อนี้ติ๊กได้เลยนะคะทำได้แล้ว ข้อสุดท้ายใจแอนจะต้อง claim to be criminal mastermind นะคะ หรือว่าไปจอมบงการจอมวางแผนนักลวงโลกเป็นอาชญากรขั้นเทพเนี่ย ใช้คำสั่งนี้นะคะกับลูกๆของเขาด้วย แล้วก็ใช้คำสั่งนี้กับคนอื่นแต่ไม่มีใครเชื่อเลย โอเค อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำกันเนาะ แล้วคุณแอนแอนเบอรี่คุณหนีไปนอนแล้วเวนส์เดย์ก็คือเอาจานมาล้างให้บ้านเราขอบคุณมากเลยนะ ไม่มีพวกแกนี่ฉันจะอยู่ยังไงวะเนี่ย ลูกๆของเราเป็นยังไงบ้าง อีกกี่วันเกิดนะลูก อีกสองวันเกิด โอ้โห จะป่วนอีกแล้ว จะวุ่นวายอีกแล้วนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้คือสกปรกไม่ไหวฟล็อกซ์อยู่ไหนอะฟล็อกซ์ยืนทำไรอะลูกเราก็คือคุยกับป้ารีเนาะ ฟล็อกซ์มา give a bubble bath แล้วก็ไปอาบน้ำให้คิตตี้แล้วเคอร์บี้ เคอร์บี้หนูมาเล่นส้วมเหรอลูกไม่ได้สิลูก คิตตี้ก็ตัวเน่าแล้วหนูยังตัวเน่าอีกคนนึงเหรอเนี่ยฟล็อกซ์พาคิตตี้ไปอาบน้ำก่อนเร็วเวนส์เดย์ก็ขึ้นมาเตียงฉันทำไมเนี่ย แกมารยาทมันต้องมีนะเว้ยห้ามขึ้นเตียงหรือว่าเขาเจอหนูอะหรือเจอแมงสาบวะเราก็ไม่เห็นว่ามันโผล่มาตรงไหนอะตาฉันยิ่งดูทัวอยู่ และฉันยังจะสร้างคอนโดนี้ในสีน้ำตาลดำๆอีก <laughs> กลืนกันไปหมดเลยแมลงส่งแมลงสาบกับคอนโดเวนส์เดย์ที่นั่งบ้านฉันมีโคตรเยอะเลย แกเอาหนังสือแล้วแกมานั่งอ่านทำไม เวนเดย์โว้ย <laughs> อุ้ยนี่ไงเจอจัวแล้วหยุดฟล็อกซ์คุณคะคุณต้องช่วยพ่นสเปรย์นะคะ ไล่แมลงลายได้ดิ้นทั้งยุงไม่มีเหลือแอนแอนหนูเจอใช่ไหมลูกหนูเจอกระจัวใช่ไหมกระโดดขึ้นมาแบบนี้แอนยังนอนไม่เต็มอิ่มเลยแอนนอนไปก่อนได้โปรด sleep sleep ไม่ได้เพราะว่าอะไรอะเสียงดังออกเขาไม่ได้ตื่นเพราะว่ากระจัวนะคะเขาตื่นเพราะว่าเพื่อนบ้านเสียงดังทุบประตูลีลีเอาลูกฉันไปไหนลีแกพวกแกมาช่วยฉันเลี้ยงลูกจริงปะเนี่ยเดี๋ยวนะลิกาโทนี่แกจะช่วยฉัน potty train คิตตี้ เฮ้ยดีว่ะดีว่ะเออเออ potty train ไปเลยแอนทุบประตูเรียกเขาออกมาทำแบบนี้ไม่มีมารยาทเลยนะคะ ออกมาแล้วใครกันเนี่ย คุณเฟตูคุณอีกแล้วเหรอเนี่ย เออ เราจะต้องทำอีกพูดผิด <laughs> เราจะต้องทำอากับกริยาร้ายๆใส่ไปด้วยนะคะ แล้วก็จะต้อง complain angry about the noise ทำทุกอย่างเลยแอนเออว่าเขาเข้าไปช่วยเบาเสียงลงหน่อยได้ไหมคะคุณผู้หญิงเลเวลไปถึงไหนเราไม่ได้ดูเลเวลเด็กๆเลยอุ้ยเลเวลเป็นไปได้ด้วยดีนะสาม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 เหลือ potty เนี่ยเฮ้ย น่าเลี้ยงให้ให้ให้เป็นเด็กที่มีความสุขนะในระดับการเป็น toddler เพราะว่าโตขึ้นมาเขาจะเลี้ยงง่ายนะคะ ไม่เหมือนใจแอนใจแอนคือดูแลยากมาก เอ้าเดี๋ยวนะ สามีดิฉันหน้าทิ่มพื้นไปแล้ว เหนื่อยมากเลยเหรอฟล็อกงั้นฟล็อกแกไปนอนก่อน <laughs> โคตรวุ่นวายวุ่นวายที่สุดแอนมาอุ้มลูกทำไมอ่ะตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วเราจะปิดการรวมกลุ่มแก๊งเจอได้ก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆเราได้กลับไปมีชีวิตของตัวเองส่วนแอนแอนแอนคุยกับลูกอ้าวแล้วคุณผู้หญิงคนนี้เข้าบ้านเรามาตอนไหนวะเนี่ยฮะ มามาลูกลูกไปนอนก่อน ลูกไปอยู่ในห้องก่อนนะ ลูกมาคุยอะไรกับพวกนี้ก่อนนะลูก แม่จะต้องจัดการคุณผู้หญิงคนนี้ซะหน่อยเราเป็น rude introduction ใส่เขาไปเลยนะคะ เฟตตูเขาเป็นอะไรกับลีกาโทนี่เราก็ไม่รู้นะ แต่คือเขามาวอนมากเลยอ่ะเขากวนเรามากเลยอ่ะ แล้วเราก็ง่วงมากๆด้วยเนี่ยเจ๊คนเนี้ยทำบ้านฉันพังอีกแล้วเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วนะ ฉันไม่ไหวแล้วนะ หมายถึงใจแอนนะนี่เล่นไปใจแอนใจแอนอุ้มลูกทำไมอ่ะเอ้าแล้วเขาหนีกลับบ้านไปเลยว่ะ หูเอาเรื่องว่ะใจแอนมาอาบน้ำให้ลูกเฉยแล้วเวลาแห่งความสงบสุขก็มาถึงบ้านนี้จนได้ทุกคนหลับกันสนิทแล้วก็คือบ้านเละไม่ไหวไม่เป็นไรเรามี Phlox Flower อยู่ Phlox นอนเต็มอิ่มแล้วนี่ Phlox มา clean up ก่อนเลยนะ แล้วก็มาซ่อมก๊อกด้วยใจแอนมีเมลส่งมาบ้านเราด้วยอะไปรับพัสดุหน่อยสิใครส่งอะไรมานะ ใครส่งอะไรมาของเล่นเด็กนะคะงั้นใจแอนนี่มาใช้ห้องน้ำด้วยอ้าวเจ้าตัวเล็กตื่นแล้วหรอหิวเหรอลูก ถ้าหิวมากินเลยพ่อเขาทำแพนเค้กไว้เอ้าหมีมีเก็บไปแล้วเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดออกมาให้ใหม่นะอาหารเก่าก็คือมีเยอะมากเอามากินของเก่าก่อนมากินลูก grab a serving แล้วคุณผู้ชมน่ารักมากเลยอ่ะเด็กอ่ะบทจะน่ารักก็น่ารักนะบทจะปวดหัวปวดก็คือแบบว่าไม่ไหวบอกเลยว่าสุดยอดเลย แล้วพวกเขาก็ใกล้โตกันมากแล้วนะคะ ภาพบรรยากาศนี้ก็จดจำกันไว้ให้ดีในวันที่น้องๆเขายังเป็นเด็กตัวเล็กอยู่ฝาแฝดกินเหมือนกันท่าเหมือนกันเด้เลย เด็กๆก็สุขภาพร่างกายจิตใจดีแล้วนะคะ เราจะพาเด็กๆเนี่ยกลับไปเยี่ยมคุณตาคุณยาย โอ้ยคิดถึงมากเลยอะคุณผู้ชมหัวงอกกันหมดแล้ว แล้วมีตัวเล็กเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเบนเน็ตเบอร์รี่โอ้ย <laughs> ตอนนี้มีกาฟิลเบอร์รี่ใช่ปะมีจิงเจอร์เบอร์รี่ มีเจสันเบอร์รี่ แล้วก็มีเบนเน็ตเบอร์รี่ โอ้โห ขยันไม่ไหวบ้านนี้ เดินทางมาถึงแล้ว อุ้ยพ่อเราอยู่หน้าบ้านพอดีเลยอะใจแอนทักทายพ่อหน่อยเร็ว อุ้ยคิดถึงมากเลยชาวเดอร์ heartfelt compliment ขอหน่อยนะ อันนี้ส่วนตัวมีมีอุ้ยชาวเดอร์แก่มากแล้วอะคุณผู้ชม ใกล้แล้วอะเราขอให้พ่อเนี่ย พาไปทำความรู้จักน้องเราอีกคนนึงก็ได้นะ น้องของใจแอนที่เด็กกว่าลูกของใจแอน <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย The Sims โอ้ยอุ้ยอุ้ยลูกจะกอดกันแล้วทำไมไม่กอดกันดีๆล่ะคุยกันดีๆ สานสัมพันธ์กันดีๆเลยนะ ใจแอนก็คือเดินมารดน้ำคนเดียวเดียวแล้วก็น้องเราทำไมมัน เบนเนตเบนเนตได้หัวทองจากใครอะลูก ลูกหลานใครกันเนี่ย adopt มาหรือเปล่าเออหรือว่าเป็นเด็กที่ชาวเดอร์เขา adopt มาก็เป็นไปได้นะ สวัสดีนะคะ คุณตา คุณยายหนูคิตตี้นะคะเคอร์บี้เคอร์บี้ไม่เล่นส้วมลูก เคอร์บี้มานี่ สวัสดีนะคะ คุณตาคุณยายมาเร็วมา meet ชาวเดอร์เร็ว นี่ นี่ก็ปีนเก่งคิตตี้หนูจะไปไหนเนี่ยลูก คุณตาสวัสดีค่ะ หนูเป็นลูกแม่ใจแอนเป็นคุณตาหนูเหรอคะ ดีใจที่ได้รู้จักนะคะ หนูจะเล่าเรื่องตลกให้ฟังนะ มีเปลือกกล้วยอันนึงวางอยู่อ่ะ แล้วแม่ก็หยิบปาใส่หน้าคนข้างบ้านไปเลย ตาบอกว่าตาหิวข้าวมากเลยใจแอนก็คือมาทำสวนให้พ่อละหนึ่ง คุณตาครับ คุณตารู้จักวงกลมสีเขียวๆไหมครับ คุณตาคะอยากให้คุณตาเห็นเปลือกกล้วยอันนั้นมากเลยอ่ะแย่งกันพูดละหนึ่งใจแอนก็มาคุยกับคุณพ่อบ้าง เออ มาคุยกันหน่อย เออเด็ก ๆ ก็คุยกัน โอ้ยคุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศที่โคตรจะดีดีมากๆเลย พ่อเคยคิดจะซ่อมอะไรในบ้านบ้างไหมคะคุณพ่อ นี่กาฟิลกาฟิลอยู่นี่ใจแอนมาแกล้งกาฟิลเร็ว mischief เร็วกาฟิลจมูกของน้องอ่ะหน้าปัดเหมือนเดิมเลยนะแล้วกาฟิลคือโคตรน่ารักคุณผู้ชมน่ารักมากดูหน้าตาดิกาฟิลทำไมยืนนิ่งอย่างนั้นล่ะ พี่ก็แค่อยากจะรู้ว่าจมูกของน้องเหมือนเดิมไหม <laughs> โดนแกล้งตั้งแต่เด็กจนโตนะคะเราว่าตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะให้ใจแอนพาลูกๆกลับบ้านกันดีกว่า ลูกๆอาการเป็นไงบ้าง คนนี้ขาดค่าความสนุกอย่างแรงเลยอะไปเล่นตุ๊กตานะ ส่วนเจ้านี่ก็ขาดค่าความสนุกเหมือนกันอะไปเล่นนะคะ เด็กๆ ใจแอนหนูอาการดีมากเลยอะแปลว่าวันนี้เราควรจะต้องทำ aspiration อะไรหน่อยไหม witness the death of a sim นี่ก็น่าทำนะ งั้นเรามาเปิดกลุ่ม enemies กันเถอะ แต่ถ้าเรา start gathering ที่นี่แล้วเกิดเหตุอะไรไม่คาดฝันขึ้นมาเนี่ย ลูกๆของเราก็อาจจะเสียใจไปได้นะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้ปล่อยลูกอยู่ที่บ้านก่อนละกัน แม่ขอออกไปทำภารกิจลับหน่อยนะ ไปไม่ไกลหรอกค่ะ ก็มาที่ lounge Stargaze Lounge นะคะ เป็น lounge บน rooftop bar เดินทางมาคนเดียวนะคะ ภารกิจนี้เราจะต้องฉายเดี่ยว หลังจากนั้นเราจะไปเพิ่มสิ่งที่ควรทำในชมรมของเรานะคะ เราจะลบทุกอย่างทิ้งไปเลย เราไม่ต้องการการสู้กันอีกต่อไปแล้ว มันเป็นวิธี อุ๊ย ไฟก็ดีนะ เพราะว่าลุงแดงเขาก็แก่แล้วเป็น elder แล้ว โอเค ไฟก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะทำ outdoor activities ก็คือการว่ายน้ำว่ายไปค่ะ อย่าหยุดเปิดการรวมตัวได้นะบัดนี้เลยนะคะ ลุงแดงคะ คิดถึงลุงแดงมากเลย แก่แล้วเหรอคะ ลองดูไหมคะว่าถ้าเราสู้กับคนแก่สักห้ารอบเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ลุงแดงอย่าเพิ่งลงน้ำสิคะ ให้คนอื่นเขาลงน้ำก่อน ลุงแดงมาสู้กับหนูเถอะค่ะ นั่นแหละค่ะ สู้กันค่ะ อยากรู้เหมือนกันว่าสู้กับคนแก่ คนแก่เขาจะหลังเดาะได้ไหม รอบที่สอง อุ๊ย ตัวอะไรเดินผ่านนะ โดราเอมอนป้าป้า ซิมใคร ซิมใครนั่นน่ะรอบที่สองลุงแดงก็ยังดูไม่เป็นไรนะคะ ถึงจะแก่แล้ว รอบที่สามจะเป็นอะไรไหมคะเนี่ย ลุงแดงก็รู้สึกเสียใจ แต่ก็ไม่เป็นอะไรเลย แอนแอนไม่ว่ายน้ำสิลูก แอนขึ้นมาสู้กับลุงแดงก่อน รอบที่ห้าจะเป็นอะไรไหมนะ เอ๊ะก็ดูไม่เป็นอะไรนะคะ หรือว่าสู้กับคนแก่จะไม่สามารถทำให้คนแก่เขาหลังเดาะได้นะ อ้าวทำไมไม่ว่ายน้ำกันแล้วล่ะคะ อุ๊ย flirt กันด้วยเราหนึ่งอ้าวเขาเดินมาดูใจแอนร้องเพลงกันใหญ่เลยเอาเดินมาทิปใจแอนทำไมอ่ะสิ่งนี้อาจจะไม่ได้ผลเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมงั้นเราว่าเราอาจจะต้องมาที่ซูลานีซูลาใจเนาะแล้วก็ลองมาที่แซนซิโมลิออนบีชตรงนี้เราจะเพิ่มการ hang out by fire นะคะเผื่อว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นส่วนใจแอนเนี่ยเขาง่วงแล้วก็ให้เขาไป take a nap หน่อยส่วนคนที่นี่ก็ให้ไปจุดไฟจุดน้ำมันเผื่อว่าจะมีเหตุร้ายๆเกิดขึ้นก็เท่านั้นเองนะคะไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นเลยเราอยากจะลองเติมอะไรสักอย่างหนึ่งลงไปดูนะเพราะตอนนั้นที่เราสร้างบ้าน Horse Ranch คุณผู้ชมแล้วเราใช้ไฟอันนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาเก้าอี้อันเนี้ยคุณผู้ชมเอามา snap กันน่ะแล้วก็คือไฟแบบว่าติดแบบไม่รู้จะติดเท่าไหร่เลยเดี๋ยวลองดูนะว่ามันใช่หรือเปล่าเป็นที่เก้าอี้ตัวนี้หรือเปล่างั้นเราจะทุบกองไฟอันนี้ทิ้งนี่เขาเริ่มมาจุดไฟกันแล้วนะคะเราจะลองดูว่าถ้าวางเก้าอี้ตัวเนี้ยไว้ใกล้ๆกองไฟเนี่ยไฟมันจะลามหรือเปล่านะใจแอนก็นอนหลับไปนะใจแอนไม่ต้องตื่นหรอกใจแอน nap ไปเลยนะลูกไม่ต้องเป็นห่วงคือจะบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะคุณผู้ชมเสียใจมากเลยอะทำไงดีอะอยากให้มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็เท่านั้นเองเดินทางกลับมาบ้านแล้วนะคะอ้าวลุงแดงตามกลับมาเหรอคะเนี่ยฮะลุงแดงก็ตามหนูกลับมาบ้านเหรอคะลุงแดงมีปัญหาอะไรกับหนูหรือเปล่าคะวันนี้วันเกิดลูกๆของหนูนะคะลุงแดงอย่ามาทำอะไรแบบนี้เด็กๆจ้าคือ potty ใกล้สามกันมากแล้วได้โปรดช่วยไป potty กันหน่อยได้ไหมจ๊ะแล้วเดี๋ยวค่อยเป่าเทียนวันเกิดนะแม่จะจัดการลุงแดงก่อนลุงแดงคะมาเรามาสู้กันสักตั้งหนึ่งเถอะค่ะลุงแดงเป็นอะไรมากไหมคะทำไมการสู้กันไม่สามารถทำให้คนแก่หลังเดาะได้นะอยากจะรู้เหลือเกินแต่ก็อยากจะสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ไม่ว่าจะทำยังไงลุงแดงเขาก็ไม่หลังเดาะเลยปกติสู้กับคนแก่เขาก็หลังเดาะกันได้นี่นาทำไมนะทำไมเด็กๆเด็กๆอย่าเพิ่งคุยกันสิลูกเออเด็กๆนี่ก็จะจูบแล้วพี่ไม่ให้จูบสักทีเฮ้ยคุณผู้ชมเด็กผู้ชายคนนี้คือเข้าบทมากอะเพราะว่าเดี๋ยวโตไปเขาจะต้องเป็น unflirty ใช่ปะก็คือไม่ชอบแบบว่าอะไรหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วคือเจ้าคิตตี้นี่ก็คือจะไล่จูบเคอร์บี้ให้ได้เลยเคอร์บี้คือไม่ชอบเลยลุงแดงทำไมเขาไม่หลังเดาะสักทีวะเนี่ยไฟอีกทีสิพ่อไปไหนแล้วอ่ะพ่อมาทำเค้กวันเกิดให้ลูกหน่อยเออ cook นะพ่อทำแฮมเบอร์เกอร์เค้กไปนะกดง่ายๆใจแอนใจแอนก็สู้กับลุงแดงเอ้ยลุงแดงเดินเข้าบ้านมาหรอคุณผู้ชมลุงแดงกำลังจะเดินไปแต่ว่าเราหยุดเวลาไว้พอดีหรือลุงแดงเขาจะเป็นเหยื่ออารมณ์ของเรากันนะถ้าเราล็อกเขาไว้ในนั้นเลยอุ๊ยสามีกับลูกเราก็ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีๆถึงมีล็อกนี้ขึ้นมา <laughs> ลูกๆอาการเป็นยังไงบ้างจ้าเดี๋ยวนะเราฟล็อกทำเค้กเสร็จยังยังทำไม่เสร็จต้องไปทำไอ้นี่แล้วทำงานแล้วอุ๊ยเจ้าคิตตี้ได้เลเวลสามแล้วเคอร์บี้อีกนิดเดียวลูกคิตตี้หนูเดินมาเล่นอะไรก่อนนะลูกนะ ในระหว่างที่ลุงแดงเขาอยู่ในคอกของเขาตรงนี้นะคะ เราก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น ไม่เดินทางไปไหนทั้งนั้นเลยเพราะว่ากลัวเขาหายตัวกลับบ้านไปก็เท่านั้นเลยนะคะแอนแอนกำลังทำเค้กให้ลูกอยู่เคอร์บี้หนูเลเวลสามหรือยังลูกไป potty อีกทีเคอร์บี้ทำไมหนูชอบมาเล่นส้วมล่ะลูกไปนั่ง potty อีกทีนึงเออให้มันเลเวลสามได้ไหมลูกใครเดินเข้าบ้านเรามาอีกวะเนี่ยแล้วเขาก็เดินออกไปเฮ้ยนี่เจอบ่อยบ่อยเกินไปแล้วแล้วแอนนะมาช่วยให้เจ้าเคอร์บี้เนี่ยโตขึ้นมาเลย ลูกเราจะได้เป็นวัยชายแล้วนะเร็วมากเลยคุณผู้ชม ลุงแดงในหัวคิดว่าอยากจะกลับบ้านฉันไม่อยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันนะ Happy birthday นะเคอร์บี้โตแล้วนะลูก คือรุ่นสีชมพูเนี่ยเรายังไม่อธิบายกฎกติกาให้ฟังแล้วกันนะคะ แต่ว่าหลักๆเลยก็คือจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าออกนอกกรอบสักเท่าไหร่อะเนาะแล้วก็ไม่ค่อยกล้าจะเผชิญความฝัน เป็นคนที่เก็บตัวพอสมควรไม่หวานแหววนะคะ ก็ชอบอยู่บ้านทำสวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่น wellness skill เนาะทำสปาทำ skill ที่เกี่ยวกับโยคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูแลตัวเองอยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่ trait ของรุ่นสีชมพูเนี่ยก็จะมี neat unflirty แล้วก็ creative ซึ่งเด็กๆเนี่ยเราจะใส่ creative ไปให้เขาก่อนเลยนะคะแล้วก็ให้ aspiration เป็น creativity แอนแอนปักเทียนวันเกิดอีกอันนึงนะ แล้วก็มาช่วยเจ้าคิตตี้เป่าเค้กนะคะ ว่าไงอุ๊ยเคอร์บี้น่ารักมากเลยอะคุณผู้ชม อยากเล่นแบบว่าเป็นแบบว่าหนุ่มหวานๆนะอยากเล่นมากเลยอะแต่คิตตี้ก็อยากอะชั่งใจอยู่นะคุณผู้ชมบอกเลยว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะคิตตี้หนูรีบโตแล้วลูกแม่ปวดฉี่ไม่ไหวแล้วคิตตี้ก็เป็นเด็กครีเอทีฟเหมือนกันเนาะแล้วก็ให้เป็น creativity skill เหมือนกันเลยนะคะอุ๊ยคิตตี้ก็น่ารักอะโอ้โห เราจะเลือกยังไงอะอ้าวลุงแดง ลุงแดงซ่อมหน่อยไหมอะอุ๊ยคุณผู้ชม ถ้าสมมติว่ากลุ่ม enemies ของเราเนี่ยนะอ้าวแล้วทำไมมันโดนเปลี่ยนหัวทำไมหัวเป็นคนเนี้ยเฮ้ยเป็นไปได้ไงอะอยู่ดีๆ เราก็โดนชิงหัวกลุ่มไปหรือว่าเราไปกดผิดตอนไหนวะเนี่ย เราจะออกจากกลุ่มนี้ได้ไหมเนี่ยเอองั้นเราออกมาเลย ติ๊กถูกไปเลยโอเค เราจะเหลือกลุ่มเดียวแล้ว หรือว่าไหนๆเราก็ขังเขาไว้แล้วใช่ปะเราก็ add to family ไปเลย เออโกงแบบนี้ไปเลย อุ้ยลุงแดงมีงานมีการทำด้วย ลุงแดงคะซ่อมให้หน่อยสิคะลุงแดงเขาเป็นคนยังไงวะไหนขอดูหน่อยดิเออลุงแดงซ่อมอุ้ยแล้วขาลุงแดงออกมาจากเสาอันนี้ลูกเราจะรู้ไหมเนี่ย ลูกเราไม่รู้หรอกลูกเราดูทีวีอยู่ วิลุงแดงแกซ่อมได้ด้วยนะอ่ะลุงแดงเข้ามาในบ้านนี้แล้วก็ออกไปออกไป remove from family ออกไปเลยไม่ต้องมาอยู่ในบ้านนี้อีกต่อไป เด็กๆของเราก็คือ aspiration จะต้องทำอะไรบ้าง have an activity table แล้วก็จะต้องวาดรูปในขณะที่ inspiration เดี๋ยวนะ แปลว่าเราจะต้อง renovate บ้านด้วยนะคะ เพราะว่าลูกเราได้โตแล้วอ่ะเปิดไฟก่อนเลย เตียงเด็กนี่เด็กๆเขานอนไม่ได้แล้วก็ทุบเตียงออกไปก่อนเคอร์บี้อยู่ด้านบน แล้วก็คิตตี้อยู่ด้านล่าง โต๊ะทำงานสีชมพูโอ้ยน่ารักมากเลย แล้วก็จะซื้อคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะให้ลูกด้วยนะคะ กับเก้าอี้หนึ่งตัว ทางด้านหน้าตรงนี้เราจะเอาโต๊ะเพิ่ม skill creativity ให้เขา ก็จะใช้เป็นโต๊ะอันนี้ไปวางไว้แบบนี้เลยน่ารักน่ารักเลย แล้วก็มีโปสเตอร์นะคะที่ใจแอนเนี่ยเขาได้ปลดล็อกจากหน้าที่การงานมาเราก็จะเอาโปสเตอร์มาแปะไว้บริเวณนี้อุ้ยเรามีตัวเคาน์เตอร์ด้วยลบเคาน์เตอร์อันนี้ทิ้งเนาะเพราะว่าคุณฟล็อกเนี่ยเขาก็ได้ไปปลดล็อกมาให้มีสามอันพอดีเลยอะคุณผู้ชมแล้วก็เปลี่ยนสีนะเป็นสีส้มให้มันเข้าเซตกันแล้วก็เอาเก้าอี้นะคะมา snap แบบนี้เพิ่มตังไปตัวหนึ่งเนาะ art easel นี่ขอขายทิ้งไปก่อนเลยเพราะว่าไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมเหมือนกันเราว่าเอาโซฟาไว้แบบนี้ดีกว่าเผื่อมานั่งคุยกันบริเวณนี้เหลือสิบห้าเหรียญจ้าเดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะคุณฟล็อกซ์ไปทำงานอยู่เดี๋ยวก็กลับมาอ้าวแล้วพอเราเข้ามาซ่อมลุงแดงหายกลับบ้านไปเลย <gasps> คุณผู้ชมทำไมอะพอเราตั้งใจจะทำอะไรแบบเนี้ยก็คือทำไมไม่ได้จริงๆอื้อหือโอ้โหบ้านฉันกลับมาเหมือนเดิมเลยโอ้ยคุณผู้ชมอย่างเซ็งเลยอะเราจะพยายามทำสิ่งนี้ได้ไหมนะเชื่อมือmheemeesim ไหมคะทุกท่าน <laughs> เชื่อได้เลยค่ะ Witness Date เนี่ยเป็นอะไรที่ชิลๆเลยนะคะเด็กๆก็ยังไม่ได้แต่งตัวเลยว่ะโอ้โหขนาดไม่ให้ฟล็อกทำอะไรที่จะได้เลื่อนขั้นนะยังได้เลื่อนขั้นเลยอ่ะให้ตายเถอะเอออยากไปเป็นเชฟก็ไปเลยโอ้ยฟล็อกเอ้ยเธอเป็นซูเปอร์แมนของบ้านนี้จริงๆกลับมาบ้านแล้วก็ไปนอนเลยนะลูกเธอโตหมดแล้วเธอรู้ตัวหรือเปล่าใจแอนต้องไปทำงานแล้วยังไม่ได้อาบน้ำโอเคใจแอนไปทำงานทำงานอย่างหนักด้วยนะ work on side project แล้ว work hard ไปเลยนะคะเพราะว่าเราต้องการการเลื่อนขั้นใกล้แล้วอ่ะใกล้ได้เลื่อนขั้นแล้วไม่รู้วันนี้จะได้ไหมสู้ๆนะแอนฟล็อกตื่นแล้วเหรอฟล็อกจะไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นมาซ่อมน้ำก่อนเลยน้ำบ้านเราหยดอะฟล็อกฟล็อกจะซ่อมได้ไหมแต่เราก็ไว้ใจฟล็อกได้เลยเพราะว่าเขาสามารถซ่อมอะไรก็ได้ในบ้านอุ้ยเขาซ่อมไม่ผ่านครั้งแรกเลย attempt to repair อีกทีหนึ่งฟล็อกแล้วเนี่ยเห็นไหมแล้วเขาก็ผ่านคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงเขานะคะซูเปอร์แมนของจริงเดี๋ยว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 หนูจะมา creativity ตรงนี้ไม่ได้ลูกหนู inspire อยู่หนูมาวาดรูปเลย draw shapes นะคะแล้วก็ draw vehicle ทำไปเลยลูกสองอันใจแอนกลับบ้านมาได้มา สามพันห้าร้อย เลยเหรอได้โปรโมทด้วยนะคุณผู้ชมได้อะไรเนี่ย The Indispensable คืออะไรเอ่ยคือพรมสวยๆเอ้ยเจ๋งว่ะเก็บไว้ก่อนนะส่วนคุณฟล็อกซ์ก็ได้ที่วางมีดมาโอเคงั้นเดี๋ยวเอามาประดับห้องครัวไว้แปลว่าตอนนี้เราอยู่ในเลเวลแปดของหน้าที่การงาน Criminal Career แล้วนะคะหุยทำได้ดีมากเลยใจแอนอาใจแอนไปอาบน้ำก่อนนะไป sing in shower เลยลูกชายของเราอาการเป็นเช่นไรมานี่ลูกเด็กๆเด็กๆไปเล่นก่อนลูกแม่อยากจะทำ aspiration ให้เสร็จมากเลย episode เนี้ยอาบน้ำเสร็จแล้วพ่อโทรมาชวนไป flea market อยากไปไปก็ได้ไปคนเดียวได้ปะเอ้าอยู่หน้าบ้านแล้วเหรอ <laughs> นึกว่ามาหลายคนปะโตเอ๋ยอะลงมาลงมาหาพ่อสวัสดีค่ะชาวเดอร์โอ้ยชาวเดอร์แก่แล้วว่า พ่อสวัสดีค่ะคือตอนนี้เราอยากทำ aspiration ของใจแอนมากเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีใช่ปะคุณผู้ชมเจอซิมตัวประหลาดประแลเดินอยู่ตรงนี้ ใครอะอร่อยนะจ๊ะโอ้ยสรรหาสร้างกันมากเลยคุณเฮนรี่เจแฮปเปิลอุ้ยเด็กๆเด็กๆทำอย่างนี้กันไม่ได้นะลูกถ้าหนูหิวหนูไปกินสิอุ้ยใครเป็นแวมไพร์คุณฮินาตะมัตสึดะโอ้ย ไม่ใช่ซิมคนดูละมั้งนี่มาทำความสะอาดก่อนเลยอุ้ยใจแอนไม่เล่นบาสไม่เล่นกับพ่อเดี๋ยวพ่อตุยไม่เอา <laughs> ไม่เอาแบบนี้นะเดี๋ยวพ่อหลังเดาะตุยหุยหาแบบว่าคนแก่ไม่เจอเลยอ่ะงั้นเราต้องเดินทางไปที่อื่นละเราลองมาดูที่ฟิตเนสไหมคะเผื่อว่าที่ฟิตเนสเนี่ยจะมีคนแก่พ่อไม่ต้องมาอุ้ยหรือว่าเราชวนจากตรงนี้ได้เลยเราชวนจากตรงนี้ได้เลยเอ้าทำไมที่อย่างนี้ได้วะนี่เอามาสองคนเลยคุณปั๊ปปี้บีนกับลุงแดงธรรมธรรมโมถ้าเราชวนได้แบบนี้แล้วเราสามารถลากเขาเข้ามาในคลับเราได้ปะเข้ามาไม่ได้อะไม่มีคุณปั๊ปปี้บีนอะงั้นเราลองสร้างคลับนี้ขึ้นมาก่อนเนอะแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ลองดูสิว่าเราสามารถลากเขาเข้ามาในคลับของเราได้ไหมไม่ได้หรอแต่ตอนนี้เราก็เป็นกลุ่มเดียวกันแล้วใช่ปะแล้วถ้าเรามาออกกำลังกาย work out together เออความคิดดีความคิดดีไปไป work out together มาค่ะคุณลุงทั้งหลายมาวิ่งกันเถอะค่ะนั่นแหละค่ะวิ่งไปแล้วเวนส์เดย์กันมาด้วยหรอแล้วคนหัวชมพูนี่ใครเนี่ยคุณลินจี้ใจฟูอุ้ยไม่เจอเลยโอ้เพิ่งมาออกเนี่ยคุณผู้ชมมีซิมอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้ออกมาสิคะมาวิ่งกันค่ะมาวิ่งกันค่ะทุกคนแล้วลุงแดงไปไหนวะเราก็ติ๊กเขามาแล้วนะลุงแดงอยู่ดีๆก็เป็นตัวหายากไปเฉยเลยอ่ะนี่เราต้องเดินไป encourage เขาหน่อยให้ช่วยไปออกกำลังกายหน่อยนั่นแหละค่ะวิ่งไปเลยค่ะ work out together นั่นแหละค่ะวิ่งสิคะขึ้นไปวิ่งสิคะคุณลุงอุ้ยเราโกงได้นะเรากด shift เขานะแล้วก็ invite เอ้ยนี่ลากเข้ามาสู่คลับเจอดีนี่เราต้องใช้สูตรโกงแล้วนะคะกด shift ค้างที่ตัวซิมอ้าวแล้วทำไมไม่เข้ามากด shift ค้างใช่ปะแล้วก็มาที่คลับ invite to club invite to เจอดีต้องไปขอที่ซิมก่อนเอามาขอเขาเข้าเร็วเอ้าลิกาโทนี่แกก็อยู่นี่เหรอเขาเข้ามาแล้วคุณผู้ชมทีนี้คลับเจอดีของเราอู้ในที่สุดเราเปลี่ยนเป้าหมายเฉยเลยเราจะให้เขา work out นะคะนี่คือสิ่งที่ต้องทำในคลับของเรามาแล้วค่ะเดี๋ยวหนูวิ่งเป็นเพื่อนกับคุณลุงคุณลุงมาวิ่งสิคะคุณลุงมาวิ่งสิโว้ย <laughs> คุณลุงปั๊ปปี้บีนไปไหนวะเนี่ยทำไมเขาไม่วิ่งเลยวะแล้วแอนมาคุยกับใครอ่ะคุยกับคิโยชิโรซี่แอนไม่คุยสิแอนทำไมลุงตันนี่ไม่ยอมทำตามเลยวะเนี่ยขอไฟตั้งหนึ่งดิคุณลุงปั๊ปปี้บีนฟังคำสั่งของหัวหน้ากลุ่มบ้างสิคะหัวหน้ากลุ่มสั่งอะไรก็ทำบ้างสิคะไม่ใช่มายืนงงอยู่ตรงนี้สั่งสอนไปแล้วหวังว่าลุงเขาจะรู้บ้างนะคะทีนี้อ๋อเรายังไม่ได้ start gathering อ๋อขอโทษค่ะคุณลุงขอโทษนะคะ ขอโทษที่ตุ๊บตับกับลุงไปนะคะมาค่ะลุงลุงมาวิ่งกันเถอะค่ะลุงไปวิ่งสิคะลุง encourage puppy to work out ใจแอนจัดการลุงช่วยไปวิ่งด้วยค่ะนั่นแหละค่ะลุงวิ่งไปเลยค่ะวิ่งวนไปอุ้ยคุณผู้ชมจะไข่ต้ม เจ้าไข่ต้มยางมะตูมไข่ต้ม อยากจิ้มแก้มจังเลยไข่ต้มรอแป๊บหนึ่งนะแอนไม่ว่างอะตอนเนี้ยลุงแกจะไปไหนวะเนี่ยลุงแกจะขึ้นไปไหนขึ้นมาเล่นบาสกันไหมล่ะลุงเออ shoot around together ไหมคะหนู shoot ได้นะคะอุ้ยลุงมา shoot บาสจริงๆด้วย shoot ไปเลยค่ะออกกำลังกายไปเลยค่ะนี่ดู step ของหนูสิคะแอนก็คือตัวเน่าไม่ไหวอะแอนแอนไปอาบน้ำก่อนปล่อยลุงเขา shoot ไปก่อนลุงแกออกมาแล้วแอนหนูต้องไปต่อแล้วลูกหนูไปฉี่ก่อนแอนแอนจะง่วงไม่ได้นะพาลุงขึ้นมาวิ่งเร็ว work out together นี่แอนห้ามหยุดลูกแล้วทำไมลุงไม่ work out โอ้โหเวนเดย์แกมาแย่งลุงทำไมวะเนี่ยฉันอยากให้ลุงมันหลังดอเนี่ยยากจิบปุ้งเลยเออช่วยกลับไปก่อนได้ปะใครก็ได้ช่วยกลับไปก่อนคือจะให้ลุงมา work out ตรงเนี้ยลุงลงมาวิ่งแล้ววิ่งสิเว้ยปั๊ปเป้ <laughs> เหนื่อยเหลือเกินไม่ไหวแล้วค่ะคุณผู้ชมคุณปั๊ปปี้คะมานี่ค่ะ add to family มาอยู่ด้วยกันเลยนะคะไม่ชอบ discussion เหรอคะอุ๊ยลุงหลังดอกไปแล้วเนี่ยทำไมลุงไม่วิ่งนี่ลุงมาวิ่งไม่ได้เนื่องจากเหนื่อยเกินไป <gasps> งานของใจแอนจะเริ่มในอีกหนึ่งชั่วโมงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะบังคับอุ๊ยบังคับลุงไม่ได้งั้นใจแอนทำไงดีวะเนี่ยแอนงานก็ต้องทำงั้นวันนี้แอนโทรไปลางานก่อนงานที่ไหนจะสำคัญเท่าสิ่งนี้ใช่ไหมปุ่มไหนวะเนี่ยกดมั่ว take a vacation day โอเคแอนโทรโทรโทรไป take a vacation day วันนี้ไม่ว่างค่ะวันนี้มีภารกิจสำคัญที่จะต้องทำนะคะคุณลุงยังรู้สึกไม่ดีอีกเหรอคะเนี่ยคุณลุงมานี่สิคะตอนนี้คุณลุงเรามีความสุขมากแล้วให้นอนไปสักแป๊บหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วลุงมาวิ่งต่อเลยนะคะโอ้ลุง energize สุดๆไปเลยใช่ไหมคะลุงวิ่งรัวๆไปเลยนะคะลุงเลิกวิ่งอีกแล้วลุงวิ่งต่อสิคะอุ้ยลุงหลังเดาะแล้วใจแอนมารอดูผลงานตรงนี้ลูกลุงคะโอ้ยแล้วทำไมโอ้ ก็แค่อยากให้ลุงหลังเดาะเฉยๆเองอะทำไมมันยากเย็นอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเรา cheat need ได้ป่ะคุณผู้ชมขอทำหน่อยนะเพราะว่าเราจะ cheat need ให้ลุงเนี่ยมีความสุขทุกอย่างเลยแล้วลุงมาดูสิว่าลุงจะออกกำลังกายได้อีกไหมอุ๊ยลุงก็ออกกำลังกายไม่ได้ว่ะเฮ้ยคือแบบว่าจะบอกเลยว่าตอนนี้ยากมากงั้นให้ลุงนะพาใจแอนกลับไปที่บ้านของลุงเออไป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 กลับไปที่บ้านของลุงใช่ไหมคะหมีมิโลกแล้วนะโลกเลยนะบอกเลยใจแอนเขาต้อง witness death ก็แค่นั้นเองนี่คือบ้านของลุงเหรอคะออมใจแอนมาที่นี่ bring ใจแอน flower ทำไมใจแอนเปลี่ยนนามสกุลเป็น flower วะเพราะตอนที่เราเอา เอ็ม ซี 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 เข้ามาเอาบ้านลุงไม่มีอะไรอยู่เลยเหรอโอ้ my goodness เอ่อใส่สูตรใส่สูตรมิมิใส่สูตร bb enable free build นะคะ enter ลงไปเราจะสามารถทำอะไรตรงนี้ได้เนาะโอเคถ้าสมมติว่าลุงเขาไม่อยากเหนื่อยตุยเนี่ยลุงเขาอาจจะอยากมีความสุขตุยก็ได้เดี๋ยวเราจะใส่เตียงให้เขาสักเตียงหนึ่งนะคะตรงนี้แล้วลุงเขามีเมียหรือเปล่าอ่ะลุงเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเหรอเนี่ยลุงไม่มีเมียด้วยเหรอเนี่ย Oh my god <laughs> Oh my คุณผู้ชม ล้มเหลวอะบอกเลยว่าล้มเหลวลุงไม่มีเมียเข้ามาดูโอ้โหพ่อเลี้ยงเดี่ยวของจริงเมียไม่มีอีกโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะคือแบบว่าพยายามมากๆแล้วอะเราอาจจะต้องรอให้ใจแอนถึงวัย adult นะคะเราจะได้มีบ้านแล้วเราจะได้มีสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการทำสิ่งนี้เนาะเพราะว่าเราไม่อยากให้ลูกเรารับรู้งั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาย้ายลุงกลับไปก่อนนะคะตอนนี้ลุงอยู่บ้านเราอยู่ใช่ไหมเราก็จะมากดที่ manage household แล้วเราก็จะย้ายลุงกลับไปในนี่ Beans Family นะคะ Bean version ทู โอเคทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเราพยายามมากแล้วอะงั้นก็ให้ใจแอนเขาไปทำงานตามปกติละกันอย่างน้อยนะก็อาจจะได้เลื่อนขั้นก็เป็นไปได้ใจแอนอยู่ไหนอะลูกให้ใจแอนเขา work hard ไปนะคะฟล็อกซ์อาการคนในบ้านเราเป็นยังไงบ้างทุกคนเล่นคอมพิวเตอร์กันไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยฟล็อกซ์ก็คือดูแลลูกๆเดี๋ยวลูกทำการบ้านหรือยังดู homework ก่อนทั้งคู่เลยเคอร์บี้เดินไปทำในห้องคิตตี้เดินมาทำนอกห้องอ่ะมาช่วยคิตตี้ก่อนเลยคุณฟล็อกถึงเวลาไปทำงานของเด็กๆแล้วอุ๊ยแล้วมีใครมาอยู่ห้องข้างๆเรากันเนี่ยคุณลูเกลซันอุ๊ยทำไมเขาถึงย้ายที่ย้ายทางกันตามอำเภอใจนะเราก็ตั้งไว้แล้วนะส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะจากการที่ตอนลงซิมสีส้มเนี่ยเราทำพลาดไปแบบว่าลงไม่ครบแล้วก็ลงซิมเสร็จแล้วก็ลงซิมหายไปเนี่ยเพราะว่าการตั้งค่าหลังบ้านของเราเองเราตั้งผิดเองเป็นความผิดของเราเองเราต้องขออภัยมากๆเลยใครที่อยากส่งซิมเข้ามาดูมาถึงตรงนี้แล้วอยากส่งซิมไปสร้างเตรียมไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวประกาศเมื่อไหร่จะได้ส่งกันได้เลยในรุ่นสีชมพูตอนแรกว่าจะไม่ให้ส่งแต่ว่าก็อยากจะเล่นกับซิมคุณผู้ชมทุกท่านจริงๆนะคะใครซิมหายไปเนี่ยเผื่อว่าจะได้ส่งเข้ามาเล่นด้วยกันนะคะคุณผู้ชมแอนได้เงินมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลยเหรอเฮ้ยทำไมเงินเยอะอย่าง <laughs> โอ้ my god ทำไมมันรวยอย่างงี้วะเนี่ยโอ้ยคนนี้ทำไมเขาไม่ออกไปซะดีวะเนี่ยไข่ต้มออกไปจากบ้านฉันนี่มันคอมลูกฉันฉันล็อกคอมแล้วทำไมแกยังเล่นอยู่ได้วะเขามาจากไหนก่อนวะไม่เห็นเขาเลยอะแล้วอยู่ดีๆเขาก็โผล่มา episode นี้ <laughs> เขามาได้ไงวันนี้ก็เป็นวันพยายามจะให้เกิดการตุยของซิมนะแต่ว่าไม่สำเร็จผลยังไง episode หน้าเรามาลุ้นกันใหม่ว่าแอนแอนเนี่ยสามารถจะฆ่าซิมได้หรือเปล่าเราอาจจะต้องหาวิธีอื่นๆนานามาช่วยแอนแอนนะแต่ทีนี้อีกสามวันก็จะวันเกิดใจแอนแล้วนะคะไม่เป็นไรถ้าวันเกิดใจแอนเราก็จะย้ายไปอยู่บ้านกันตอนนั้นอาจจะทางสะดวกก็ได้ค่อยว่ากันค่ะเป็นเรื่องของอนาคตวันนี้ใครที่ติดตามมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากเลยนะคะคุณมีไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ